เดี๋ยวจะมาพูดเรื่องไอ้บางเรื่องให้ฟังนะวันนี้
เอออย่างนี้
หมอที่ทักมาที่ว่าจะมาแล้ว จะมาทำ จะมากอบโกยเงินกับ การทำพิเศษจากลูกค้าไม่ต้องไม่ต้องคิดมาเด้อ สูสีมาเหตุพิเศษผู้เบิ่งอายุเจ้าของเนี่ยบางคนสี่สิบกว่า สี่สิบสี่สิบกว่าก็ถือว่าแก่แล้วนะ ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ
ว่าสวัสดีจ้า
พี่น้องเมื่อนี้ได้มาม่าผัด ขี้เมานะครับพี่น้องผัดขี้เมาแต่ว่าไม่มีกะเพราใส่นะเพราะว่าที่ที่นี่ยังหากะเพราไม่ได้เลย อันมาม่าทั้งหมดห้าห่อนะทั้งหมดนี้ที่เห็นเยอะๆนี่ไม่ได้กิน ครั้งเดียวหมดนะเรากินคลิปแล้วก็เราจะห่อไปกินกลางวันที่ร้านด้วย <laughs> พอกินไหม พอปะ
อ๋อ
พอก็พอบ่พอก็ หาอย่างอื่นกินเอา
พอก็
เอามาแสบๆเหมือนกันพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวชิมาว่าอันเรื่องอันยังซื้อฟังได้มั้ยนี่
จ้า นี่มามา
เดี๋ยวจะมาพูดเรื่องไอ้บางเรื่องให้ฟังนะวันนี้
เอออย่างอีก
อืม
เรื่องอะไรอีก
เรื่องหมอนวดอีกแล้วเธอเออ
นี่แห้งๆวะ
เธอคือตูดไป อืม แล้วหมอนวดที่จะมาทำงานที่นี่นะที่อยากจะมาทำงานที่นี่แหละ
อืม
ใช่ปะ
ครับ อืม
ใส่ผักกะหล่ำ ผักกะหล่ำมัน เราไม่ได้ซื้อมาเองนะของหมอคนเก่าเขา เขาทิ้งมันตู้เย็นมันแต่ว่ามัน มันอะไรเขาเรียกว่ามันมันจะ ใช้ไม่ได้แล้วแหละ เพราะมันดำแล้วเพราะรอยปาดมันดำ เราก็เลย ปาดอันที่ดำๆมันออก แล้วเราก็ใช้ของอันที่ดีๆ <laughs> เอามาใส่ ผักกะหล่ำ แซ่บ
อ่า
ใส่พริกด้วยเผ็ด เผ็ดอะไรหรอ
ชินละ
เผ็ดไม่เยอะหรอก อืม
บักลำบากเนี่ย
อืม
บะหมี่ซอน
เออร่อมตัวจัดง่าย อืม ร้าน ร้านเป็นร้านเปิดใหม่นะพี่น้องร้านเปิดใหม่ได้เข้าเดือนที่ห้านี่แหละ เปิดว่าแต่ว่าถ้าลูกค้าเยอะเยอะอืม ทำเลดีแล้วก็ ร้านเขาจัดสวยเนาะ ร้านจัดสวยทำเลดีแล้วก็ลูกค้าเยอะ แล้วอนาคตลูกค้าจะเยอะมากๆอืม
อนาคตเดี๋ยวเจ้านายขยายร้านมั้ง <laughs> ลูกค้าเยอะเกิน
อืมลูกค้าเยอะ ขนาดเธอเมื่อวานกี่รอบอะเจ็ดแปดรอบ อืม มันมีรอบครึ่งชั่วโมง รอบหนึ่งชั่วโมง ปะปนกัน
คนสวยเนาะ
<laughs> ก็ไหนบอกว่าฝึกให้หมูว่าทำเล็บ หมูว่าทำเล็บไม่ได้นะ เพราะว่า เพราะว่า เราไม่เคยทำ
ฝึกได้ แต่มามา อยากกินเนื้อเขา
อืม เพราะเป็นงานปานีตนะเธอ อืมงานแล้วมือเบามืออ้วนมือไม่เบาเด้ หมอว่า หมูอ้วนอ่ะนวดอย่างเร็วเก่งมากลูกค้าชอบ เป็นเด็กตีบจัน รถสายขาว <coughs> ขาวจริงๆร้อยเปอร์เซ็นต์เลย หมอที่ทักมา คิดว่าจะมาแล้วจะมาทำ จะมากอบโกยเงินกับ การทำพิเศษจากลูกค้าไม่ต้องไม่ต้องคิดมาเด้อ เพราะร้าน ร้านเขาไม่ให้ทำ เด็ดขาด เขาก็จะพูดเรื่องหมอที่ ติดต่อมานะ เยอะมาก วันวันหนึ่งอ่ะ ถ้าคนมีเวลาว่าง จากการนวดเราก็จะมาตอบ จากจากคนที่มาติดต่องาน บางคนคิดว่า เงินเดือนไม่เยอะ เงินเดือนได้น้อย แล้วก็ หวังจะมาทำพิเศษ สูสิมาเหตุพิเศษผู้เบิ่งอายุเจ้าของเนี่ยบางคนสี่สิบกว่า สี่สิบสี่สิบกว่าก็ถือว่าแก่แล้วนะ จะมาทำพิเศษ จะมากอบโกย
ก็เวลาทีนี้ขึ้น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 ฟีดหาหมอใช่ไหม
อืม
วงเล็บไปเลยว่าสายขาวร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีอย่างอื่นแอบแฝง แค่นั้นแหละ
สี่สิบกว่าแล้วไม่มาหรอกเมืองประเทศเนี้ย ไม่น้อยบ่เบิ่งอายุเจ้าของบ่เบิ่งสภาพหนังหนาเจ้าของ พูดถึงบางคนนะ <laughs> ทำพิเศษกาก้าแต่พวกประเทศอื่นนั้นนะ เด็กน้อยเขาไปเหตุเขาได้เงินเขาหน้าตาสะสวยเขาจิ้มลิ้มเขาก็ได้เงินได้คำสิ ตัวเองสภาพแบบไหนแล้ว คิดจะไปทำพิเศษ สู่เด็กน้อยไปได้ดอกจ้า ลูกค้ามันฉุดเอาแต่เด็กน้อย
ถ้าไม่สวยฉันก็แต่งหน้าได้นะ
<laughs>
เอาก็เถียงกันเนาะ <laughs> มักเถียงเนาะ
จังหนาจังไหนก็บ่งามนะคนบ่งาม
งามอยู่เด้อ หาว่าฉัน
ไม่ใช่คนจีนนะ คนจีนมันแต่งหน้าโอ้โหอย่างกับคนแล้วคนเลยอ่ะเห็นไหม
ฉันก็สามารถอยู่เด้อว่าฉันเนาะ
<coughs> งานไม่ได้เยอะทุกวันนะบางวันก็ สามสี่ห้ารอบนะ
มันก็ไม่ใช่เยอะทุกวันหรอมันก็มีบางวันเยอะบางวันน้อย
อืม มันไม่เยอะทุกวัน ไม่ต้องกลัวมาไม่ต้องกลัวว่ามาแล้วจะเจองานเยอะงานหนัก มันมีเยอะไม่ทุกวันสามสี่ห้ารอบอย่างเงี้ยบางวันได้พักผ่อนอยู่ แต่ว่าลูกค้าเยอะ ก็เจ็ดแปดเก้ารอบก็ต้องทนเพราะว่าเรามีคอมมิชชั่น เรามีเงินเดือนฐานเงินเดือนเพื่อนก็ให้สูงอยู่ได้สองร้อยห้าสิบโอมานแล้วก็
ถ้าฝั่งอาหรับก็จะเป็นอย่างนี้แหละสองร้อยสองร้อยห้าสิบสองร้อยยี่สิบสองร้อยสามสิบ
อืม อืม
หาเงินเดือนตายตัว
ก็เหมือนที่ร้านเก่าที่เราทำดูไบปะ
ใช่เหมือน
เท่ากัน
สองร้อยห้าสิบ
เงินเดือนสองร้อยห้าสิบแล้วก็คอมห้าเปอร์เซ็นต์
คอมห้าเปอร์เซ็นต์
นวดเยอะก็ได้เยอะสมมติว่าวันหนึ่งคุณได้ สิบชั่วโมงคุณก็ได้ห้าร้อยละใช่ไหมใช่ไหมเธอ ใช่ไหม
เราไม่คิดกันเองไงมาคิดแทนเขา
เออ <laughs> แต่คอมมันได้ทุกรอบอยู่แล้ว
เขาเป็นหมอนวด เขาเป็นหมอนวดกันอยู่เขารู้กันอยู่ว่าเขาคิดกันยังไง
อืม คอมมันได้ทุกรอบ
ไม่ต้องคิด
เพราะเรามีคอมมิชชั่น
คิดจะว่ามีคอมมิชชั่นห้าเปอร์เซ็นต์จบ
<coughs> ได้น้อยได้มากก็คือ มี
อืม
แล้วยังดีกว่า
ความสามารถตัวเองมีเยอะ
อืม ทำเล็บได้นะ
ทำ ทำเล็บได้นวดดีลูกค้าติดรอบต่อไปลูกค้ากลับมาเขาก็มาเลือกตัวเองนวดเหมือนเดิม
อาจจะให้ทิปดีก็ได้
อืม
อืม <coughs> ก็แล้วแต่ลูกค้าด้วยทิปอ่ะ ไม่จำเป็นต้องอยากได้กับทุกคน ถ้าเรา นวดดี บริการดีอะไรแล้วแต่สักวันหนึ่งเขาต้องให้เรา เนาะพี่น้องเอาผิดในทางที่ดีกันแล้วกัน <laughs> กินยัง ไฟกระดับนี่เอองงจังไฟทำไมไฟดับ
เจ้านายว่าจ่ายค่าไฟติ
<laughs> เจ้าหน้าบริจาคค่าไฟกี่เฮ้ยไฟกระดับ
ข้างล่างคือ ไอ้ตัดเหล็กแกนแง่นแง่นอยู่
อืม ทำไมไฟดับงงน้องสามีเหรอพี่น้องมา บอกให้หมอเจ้าฟังสามีแหละละกะ อันของที่เรากินวันนี้ก็คือมันหาได้แค่นี้พี่น้องแต่สิเห็นยังกิน อืมมาม่าก็เหลือแค่ ไอ้สี่ห้าซองสุดท้ายนี่ก็เลยเอามาพัดซะ เดี๋ยวอัน
ห้องพักตรงนี้มันไม่มีที่ซื้อของกินแหม
ของบ้านบางนี้มีแต่อัน
มีแต่น้ำมันอู่ซ่อมรถน้ำมันเครื่องให้กินอย่างไรน้ำมันเครื่อง
อู่ซ่อมรถ อืม ซูเปอร์มาร์เก็ตก็ไม่มีไม่รู้จะซื้อที่ไหน เอาไอ้กะฝากพี่ๆน้องๆเป็นกำลังใจให้ตัวข่อยสองคนเด้อกินหยังกะสร้างพี่น้องว่าแต่เฮ็ดเฮาเฮ็ดแซ่บแซ่บคือเก่าเนาะจังไดก็สู้ต่อไป แต่มาแล้วกะ ถือว่าเรามีงานทำคิดในทางที่ดีนะ
ก็คิดในทางที่ดีมีงานทำ
อืม อืมมี
มีเงินเดือนตั้งสองร้อยห้าสิบมีค่าคอมอีกตั้งห้าเปอร์เซ็นต์
มีเจ้านายที่ใจดีนะครับ
มีเจ้านายที่ใจดี
วิถือว่าอันแกใจดีนะบอสนะ ใจดีนะมือบ้านก็เติมอินเทอร์เน็ตให้แล้วพี่น้อง แล้วแกเติมอินเทอร์เน็ตให้สองรอบแล้วนะเออ แล้วก็บ้านใหม่นี่แกก็บอกว่าจะมีครบทุกอย่างทั้ง Wi-Fi ทั้งอะไร everything
บอกเดี๋ยวเขาไปหักเอา
อย่ามาหักเงินเด้อ <laughs> บ่มีเงินเลยหักดอก <laughs> เอามานี่ไปแล้วพี่น้องโชคโชคดีมีไส้พอการคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ก็ไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทุกคนในในไอประเทศต่างประเทศเด้อสอง